พอแล้วพี่น้อง แดดป้าดแดดแดดแดด
Men du vet at da får du det maset han, nå skal han ha det med båten, ikke sant? Han er avhengig av
แดดจ้าขนาดจ้ะ อันนี้ก็จะเป็น หลังบ้านเนาะจ้ะเนาะก็จะมีบันไดลงคือกัน บันไดลงหลังบ้าน จักรยานสีแดงจักรยานห่าง <laughs> หลังบ้านจ้ะ เป็นเขา ก็สิมีบ้านอื่นๆนำเนาะจ้ะเนาะ เอาลูกชายตามมา <laughs> ลูกชายตามมาฮัลโหลฮัลโหล นั่นไปใส่กันฮัลโหลฮัลโหล <laughs> ตามมามิ ไป ไปสตรอเบอรี่ป่าพี่น้อง เต็มเลย กำลังแดงๆเลยพี่น้องจ้านะ เก็บกินได้เนาะจ้ะเนาะ แต่มันลูกเนี่ย เยอะแยะเลย เนี่ย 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 เก็บเบิ่งโอ้ยมันยังบ่ทัน หรือจังไดอ๋อนิ่มโอ้ยมันลุกมันสุกแล้วนี่วะ สุกแล้วพี่น้องจ้าสุกแล้วนะ สุกแล้ว เพราะว่าหม่องนี้มันแดดเนาะจ้ะเนาะ สุกแล้ว เนี่ย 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 เพื่อเต็มเลยพี่น้อง เต็มเลยพี่น้องจ้าเต็มเลย เนี่ย โอ้โอ้ <laughs> มืนลง เนี่ย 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 โอ้โอ้ หัวสิซักพุ่นหลายอยู่พี่น้องหลายอยู่ โอ้ยมาย่างลงมาซื่อๆบ่ได้ตั้งใจสิมาเก็บบ่เห็นสตรอเบอรี่ว่าสิไปเบิ่งต้นอันนั้นแหม ต้นอีหยังที่เอิ้น รู้ ว่าต้นอีหยังที่ก้านมันคือบ่อนแหม เนี่ยเดี๋ยวออลี่กำลังสิย่างไปเบิ่งมาเห็นสตรอเบอรี่พอดี ไปพี่น้องเต็มเลย เต็มเลยเต็มเลย โอ้ย โอ้ยมืนมืนมืน <laughs> โอ้ย กำลังสุกเลยจ้ะ กำลังสุก นี่สิมาเบิ่งต้นอันนี้ ย่างไหนบ่นอนเนี่ย
Så skal jeg gå og hente kamera litt, da, tenker jeg, men
อันนั้นเพิ่นบ้านคนอื่นเนาะจ้ะเนาะบ้านข้าง เนี่ยต้นอันนี้อ่ะ ที่อันคือ ที่มันสมๆอันที่ ออรีด ว่าตำ ออรีเอาโชว์ตอนไหลสดเนาะจ้ะเนาะว่าเอามาตำกินมันตำกินแทนบักย่อมไหมสมๆไหมจ้ะสมๆแซ่บๆเนี่ย ไปนี่มันกำลังแตกออกพี่เต็มเลย เนาะจ้ะเนาะ เพิ่นปลูกตั้งแต่พุ่นเพิ่นปลูกตั้งแต่อันหลายปีเนาะจ้ะเนาะพ่อมาเกิดพ่อมาหอดหนาหอนมันก็เกิดอีกเนาะจ้ะเนาะมันก็ขึ้นอีกหัวเก่าหม่องเก่าเนาะจ้ะเนาะ
Traff du noen kjentfolk der?
สตรอเบอรี่พี่น้อง งามงามใหญ่ ยังไง โอ้ยเก็บ อยากเก็บโอ้ยสตรอเบอรี่ป่า กำลังสุกเลยไหมคุณหน่วยแบบไง
Oh, many big.
Yeah, many big too.
Yeah, but we can't stay here.
<laughs> โอ้ยสุกหลายแล้วพี่น้องจ้า อยากเก็บเด้ คุณนะ แต่หน่วยใหญ่
Ser alt lyset sånn.
อันนี้สตรอเบอรี่ป่าเนาะจ้ะเนาะ เกิดเองตามธรรมชาติเนาะจ้ะเนาะ
Bare ungdommen.
โอ้ยเละหมด จับแห้งกับอะไรมันเละมันสุกเนาะจ้ะเนาะ เนี่ย ไป หลายคัก ตอนนี้กำลังสุกเนาะจ้ะเนาะ หวานหวานสมๆ ช่วงนี้ก็สิสุกเนาะจ้ะเนาะหลาย เต็มสตรอเบอรี่ สุกสุกสุก หญ้าเอ็นยืดกับใบใหญ่ใหญ่พี่น้องจ้างามงามไหม ถือฝนเนาะจ้ะเนาะถือฝนก็งามใบใหญ่ เป็นป่าเป็นดง หญ้าเอ็นยืดนี่ก็มีประโยชน์หลายเนาะจ้ะเนาะ มีสรรพคุณหลายใส่แทนน้ำยานาง เฮาก็ได้เนาะจ้ะเนาะเพราะว่าอยู่เมืองนอกบ่หายานางยากเนาะจ้ะเนาะแกงหน่อไม้เนาะจ้ะเนาะ แล้วก็เอาไปทำน้ำมัน นวดยาเอ็นยืดก็ได้เนาะจ้ะเนาะยาหม่องจังซี่ หญ้าเอ็นยืดกับใบใหญ่ใหญ่พี่น้องจ้างามงามไหม ถืกฝนเนาะจ้ะเนาะถืกฝนก็งามใบใหญ่ เป็นป่าเป็นดง หน่วยใหญ่จ้ะ สุก เก็บบ่ได้เนาะจ้ะเนาะค่าลูกนะแต่หน่วยใหญ่ เต็มเลย เก็บบ่ได้เลยค่าลูกชายนี่ <laughs> ดึงหน้าดึงหลังโห เออสตรอเบอรี่ป่า บ่ค่อย เก็บบ่ค่อยได้ จับลูกชาย เห็นบ่เนาะพี่น้องเนาะ กล้อง เนี่ย อุ้ยเสียงหมา อึบ อึบ โอ้ หลาย แต่ขั้นหญ้าค่ายพี่น้องจ้าค่ายหญ้าค่ายหญ้า เนี่ยบักไง เนี่ย ถ้าเพิ่นถูกแดดถูกฝนเนาะจ้ะเนาะก็หน่วยใหญ่ ธรรมชาติสตรอเบอรี่ธรรมชาติเกิดเองเนาะจ้ะ นั่นแน่นี่ ตัดหญ้าเนาะจ้ะเนาะ จะตัดหญ้ามันก็จะ หล่นหมด กินหญ้าแสดงว่าท้องบ่ดีเอา ว่าหอม เก็บเนาะ โอ้มันอันนี้แม่มันหยาบ มันแก่แล้วอะไรวะเนี่ย นี่จ้ะ เฮ้ยเต็มเลยมันแก่หมดแล้วแม่เป็นดอกหมดละ เป็นดอกหมดละ ว่าจะเนาะ มันเป็นดอกแล้ว หลายๆจะเป็นปลาเลยแต่หากเป็นดอกแล้วเนาะ ผักขมเด้อจ้ะนี่ มันแก่หมดแล้วแม่เนาะ